คือความภูมิใจ ไทยโภชนา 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 ไทยโภชนา
ลำดับต่อไปเราจะทำขนมหวานอร่อยๆที่มีส่วนผสมของกะทิรับประทานกันนั่นก็คือเราจะทำขนมถ้วยธัญพืช มีถั่วแดงต้มมีลูกเดือยต้มจนนุ่มมีถั่ว เขียวซีกเลาะเปลือกส่วนผสมของตัวขนมถ้วยก็จะมีแป้ง แป้งที่ใช้เป็นสามแป้งนะคุณผู้ชม มีแป้งเท้าแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งถั่วเขียว คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปวิธีนี้จะทำให้ แป้งไม่จับตัวเป็นลูกนะคุณผู้ชมเห็นไหม พอส่วนผสมของแป้งกับน้ำตาลเข้ากันดี ก็ใส่กะทิ ใส่กะทิลงไปเสร็จก็คนเฉพาะตรงกลางก่อนนะคุณผู้ชม แป้งก็จะถูกตะล่อมตะล่อมเข้ามา เห็นไหม แล้วก็เติมน้ำใบเตย คนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใช้ทัพพียาวๆอย่างเงี้ยละคุณผู้ชม ทำไมหยอดไม่เต็ม เดี๋ยวต้องหยอดหน้าอีก ตอนนี้ก็ใส่ถั่วแดง ถ้วยละเม็ดสองเม็ดตามใจ ลูกเดือยต้มสุก ทำเป็นขนมครกนี่แหละหยอดหยอดไปเถอะคุณผู้ชม ถั่วเขียวซีก เสร็จแล้วก็วางใส่ในลังถึงนะคุณผู้ชม น้ำกำลังเดือดๆใช่ไหม ไฟแรงๆ ไม่ถึงสิบนาทีหรอกก็สุกแล้วคุณผู้ชม พักไว้จนกระทั่งอุ่นๆก่อนนะทรงตัวดีเราก็จะหยอดด้วยหน้ากะทินะครับ สำหรับหน้ากะทิเราก็เตรียมกะทิหนึ่งกระป๋องเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ ใส่เกลือป่นนิดนึง แล้วเราก็จัดการ เตาเคี่ยวไปก่อนคุณผู้ชม พอกะทิเริ่มเดือดนะคุณผู้ชมเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำลงไปคนตลอดถึงไม่ใช่พายแบบ ด้านปลายตัดจะได้ขูดกับก้นหม้อได้สะดวก เสร็จแล้วก็มาตักหยอด หยอดให้สวยๆนะคุณผู้ชมเต็มๆถ้วยเลย เชอรี่ซับซะ ฝังลงไป ว้ายเก๋อ่ะ คิดได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวหาไม้เก๋ๆมาวาง ให้เขาไปแคะ ไอ้ ขนมไทยโบราณโบราณดู modern นะ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม